เซนติเมตรเป็นหน่วยที่ใช้บอกความยาวนะคะ เซนติเมตร ใช้อักษรย่อว่าอะไร สมจุด มีจุดกี่จุดคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย อ่าหลังมอม้านะคะ นะคะมีจุดเดียวนะคะอยู่หลังมอม้าเลย นะคะนี่เป็นอักษรย่อของเซนติเมตร วิธีการวัดความยาว ไหนใครวัดเป็นแล้ว เป็นนานแล้วใช่ไหมคะค่ะ เป็นไงคะ การวัดความยาวที่ถูกต้อง ต้องให้สิ่งที่วัด และเครื่องมือวัดเป็นยังไงกันขนานกัน ใช่ไหมคะขนานกันก็คือวางในแนวนี้ ถ้าเฉียงอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะต้องในแนวขนาน ใช่ไหมคะในแนวขนานกันอย่างนี้ อ่า การวัดความยาวเป็นเซนติเมตร นะคะนักเรียน อันนี้วัดอะไรคะ ที่เสียบกระดาษนั่นเอง นะคะวางให้ สิ่งของและไม้บรรทัดนี้ขนานกันปลายด้านหนึ่งตรงกับเลขศูนย์เลยจุดเริ่มต้นเลย การวางให้ขนานกับไม้บรรทัดแล้วมาดูซิปลายอีกด้านหนึ่งของลวดเสียบกระดาษเนี่ยตรงกับเลขอะไร ปรากฏว่าตรงกับเลขสาม เพราะฉะนั้นยาวเท่าไหร่คะนักเรียน สามอะไรคะ อ่ายาวสามเซนติเมตรหรือ สามแล้วก็ ซมจุดนี้เป็นอักษรย่อของเซนติเมตร อ่าวัดอะไรอีกล่ะ ดินสอเห็นไหมคะ วางให้ขนานกันเลยทั้งสองอย่างเนี่ยวางขนานกัน ปลายด้านหนึ่งของดินสอตรงกับเลขศูนย์ ใช่เปล่าคะจุดเริ่มต้นเลย บรรทัดของใครไม่มีเป็นขีดแรกแต่ไม่มีเลขศูนย์กำกับมีไหมลูก ส่วนใหญ่จะมีนะคะนะคะ ก็ให้ถ้าไม่มีก็ให้ตรงกับขีดแรกเลยนะคะที่บนตรงไม้บรรทัด เอาวางให้ขนานกันไปดูซิปลายอีกด้านหนึ่งของดินสอตรงเลขอะไร เพราะฉะนั้นดินสอแท่งนี้ยาวเท่าไหร่ เก่งมากค่ะเจ็ดเซนติเมตรหรือเจ็ด ซมจุดอ่านี่เป็นอักษรย่อของเซนติเมตร เป็นไงคะ การวัดความยาวเป็นการวัดสิ่งของที่อยู่ในแนวอะไร แนวนอนแนวนอนนะคะนักเรียน ค่ะ อ่าอันนี้เราวัดโบ ผูกผมนะคะนักเรียน ค่ะ นักเรียนคะ อ้าวเปิดหนังสือคณิตศาสตร์ ของสสวทนะคะ หน้าที่ห้าสิบแปด นะคะเล่มใหญ่เนี่ยหนังสือเรียนถ้าเป็นแบบฝึกจะเล่มเล็ก นะคะ แล้วก็ให้นักเรียน ใช้ไม้บรรทัดวัด ความยาวของรูปสิ่งของต่อไปนี้ เป็น เซนติเมตรนะเป็นเซนติเมตรนะคะดูคำสั่งเขาให้ดีๆนะคะะมาดูกันเลย นะคะ
เชือก
เล่มใหญ่นะคะลูก ไหนใครหยิบขึ้นมาแล้ว เอามาเลยนะคะนักเรียน มาดูเลยเลขที่หนึ่งกับเลขที่สองออกมาเลยอันนี้หน้าห้าสิบแปดนะคะลูก
เลขหนึ่งกับเลข
หน้าห้าสิบแปด
เลขที่หนึ่งกับเลขที่สอง
อันนี้เชือกนะคะความยาวของเชือก มาดูในสไลด์กันนิดนึง เอาออกมาก่อนเลยค่ะหนึ่งกับสองมารอตรงนี้เลย
เร็วสิคะรอรอ
อ้าวมาดูตรงนี้เลยนะคะเชือกยาวกี่เซนติเมตร นะเอาไม้บรรทัดมาวัดเลย มาดูในหนังสือนิดนึงนะคะลูก ค่ะ น่า เห็นไหมคะรูปแรกเลยเชือกเห็นไหมคะ เชือกอันไหนคะไหนชี้ที่มีตั้งหลายรูปเลยรูปไหนรูปไหน
เชือกอันไหนจ๊ะ
รูปไหนคะไหนชี้ให้คุณครูดูก่อนรูปไหน รูปไหนคะ
อ่านอ่านอ่าน
นี่ใช่ไหมคะ เรียนบอกว่ารูปนี้อ้าววัดเลยวัดเลย
มาทำไม
ด้านนี้ได้ไหม ตรงนี้ได้ไหมอันนี้เป็นอะไร เป็นนิ้วใช่ไหมคะลูกเป็นนิ้ว เพราะฉะนั้นด้านเซนด้านไหนคะ เลขที่หนึ่งไหนใครเลขที่หนึ่งสอง เท่าไหร่คะ อ้าวมา หยิบเลยค่ะวาดมือ นักเรียนปลายทางนะคะวัดเลยนะคะลูก หยิบวัด เอาวางบนนี้เลย วางบนนี้เลย ตรงนี้ได้ไหมล่ะไม่ได้แล้วต้องให้ตรงเลขศูนย์นะ เลื่อนมาเลื่อนมาตรงหรือยังตรงหรือยัง ตรงเลขศูนย์แล้วใช่ไหมคะตรงนี้ใช่ไหมคะนี่ให้ตรงกับจุดแรกเลย ปลายด้านหนึ่งของเชือกให้ตรงกับจุดเริ่มต้นก็คือของไม้บรรทัดในไม้บรรทัดนี้จะมีเลขศูนย์ส่วนใหญ่จะมีเลขศูนย์กำกับไว้นะคะ อ่ะแล้วก็วางให้ขนานกับเชือกนะคะสิ่งของที่จะวัดถ้าวางอย่างนี้ได้ไหม
มาทำไม
ได้ไหม
มาแค่เลข
ไม่ได้นะต้องวางให้ขนานกันนะ อ่าให้ตรง เชือกนี้เลย
เลขสี่ไม่ต้องมา
ยาวเท่าไหร่คะถึงเลขอะไรเอ่ยปลายด้านหนึ่งตรงกับเลขอะไรคะ เลขอะไรคะนักเรียนจับไว้เลยลูกเลขอะไร
สิบ
อ่าหนูจับไว้เลยไม้บรรทัดจับไว้ อันนี้ปลายด้านนี้ปลายด้านหนึ่งตรงกับจุดเริ่มต้นตรงนี้เลขศูนย์ตรงนี้ วางให้ขนานเลย อ้าวมาดูสิปลายอีกด้านหนึ่ง ใช่ไหมคะของสิ่งของในที่นี้ก็คือเชือกตรงเลขอะไรตรงเลขอะไรลูกเลขอะไรคะ คะ
เลขสิบ
อ๋อเลขสิบเพราะฉะนั้นเชือกยาวเท่าไหร่คะนักเรียน เท่าไหร่คะ ยาว
สิบเซนติเมตร
อ้าวนักเรียนบันทึกลงไปนิดนึงได้ไหมคะนักเรียน เขียนลงไปในสมุดเลยค่ะ ไปดูในสไลด์นิดนึงนะคะลูกในสไลด์ นะคะในสไลด์ ค่ะ เขียนลงไปในสมุดเลยค่ะข้อที่หนึ่งเชือกยาว แล้วก็ใส่ตัวเลขลงไปเลย นักเรียนบอกว่าสิบใช่ไหม ก็เขียนลงไปเลยว่าสิบเซนติเมตรอ่าเขียนเลยค่ะให้เวลาค่ะ ค่ะเชือกยาว เดี๋ยวถ้ามีเวลาทันนะจะให้ดู ดูสิ่งที่มีสาระสักหน่อยหนึ่งนะถ้ามีเวลาทันนะ ให้เขียนลงในสมุดนะคะ ให้ทำลงในสมุดนะคะลูก ค่ะ เขียนลงไปก่อนเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกัน ต่อไปข้อสองนะคะนักเรียน ข้อสอง โบติดผมยาว กี่เซนติเมตร จ้า อ้าวหมายเลขนะคะนักเรียน แปดเก้า มาไหมคะลูก มาเชิญออกมาข้างนอกค่ะ มาวัดเลยค่ะมาวัดเลย เลขที่แปดกับเลขที่เก้ามาเลยค่ะ มาเลยค่ะลูกมา มาค่ะลูกมา อ้าววัดเลยค่ะวัดเลย เขาให้วัดอะไรคะข้อที่สองโบติดผมค่ะไหนรูปไหนเอ่ยโบติดผม โอ้อ่ะวัดเลยค่ะลูก เก้าเซนติเมตรนะคะลูกโอ้คนนี้เก่งนะจับ ทะมัดทะแมงเลย ปลายด้านหนึ่งเอาตรงไหนคะเอาส่วนที่ยาวที่สุดอะ อ่าตรงนี้ใช่ไหมลูกตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็ในแนวขนานนะ ถ้าเราวางไม้บรรทัดเอียงอย่างนี้ได้ไหม โอ้ไม่ได้นะหรือจะขึ้นไปอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ อย่างนี้นะก็ต้องให้ให้ขนานใช่ไหมคะอ้าวมา เท่าไหร่คะทราบไหมคะตรงเลขอะไรคะลูกปลายอีกด้านหนึ่งตรงเลขอะไรคะ
สอง
อ๋อนักเรียนบอกว่าเท่าไหร่นะสองเอาบันทึกลงไปเลยค่ะไปดูในสไลด์กันค่ะลูก